สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเป็นนี่เลย เป็นโพนี่นะคะ ถามว่าเราเล่นโพนี่ด้วยเหรอ โตขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่นะ คือเราไปงานที่เมืองทองค่ะงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ไปแข่งขันนะคะ ก็ เราไปเห็น มันมีร้านขายของเล่นใช่ปะแล้วก็ไปเห็น โอ๊ย คือแบบเห็นมาหลายรอบเห็นหลาย ๆ ที่แล้วแหละ แบบเห็นแล้วก็แบบ เฮ้ย มันก็น่ารักดีลองซื้อมา ปุ๊บซื้อมาแม่ซื้อให้อันหนึ่งปุ๊บวันที่สองใช่ปะมาดูอีกร้าน ดูร้านเดิมนั่นแหละแบบโอ้ย เฮ้ยอีกอันก็น่ารักก็เลยซื้อมาทั้งหมดสองอันค่ะก็เลยกะจะสะสมนะเพราะมันน่ารัก ก็เดี๋ยวจะสะสมเหมือนไอเนี่ยเดี๋ยว จะหยิบให้ดูนะคะ มันคืออะไรไม่รู้ค่ะ เห็นเขาบอกว่ามันคือซีวาเนียน โอ้ยเตียงรก นี่นะคะ ตรงนี้เห็นไหมที่มันเป็นแบบ อย่างเงี้ย เปิดตู้ก่อน นี่นะคะ ที่เป็นเซตครอบครัวกระต่ายตัวนี้นี่ โอ้ดูดนมอยู่สุดยอด ประมาณนี้นะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะเอามาเล่นด้วยกันนะคะ อุ้ยหน้าดำมาก หน้าดำ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างถามว่าสติกเกอร์เราเอามาติดเองเหรอ ไม่ใช่นะ มันจะให้เป็นแผ่นสติกเกอร์มาให้นะคะ คนที่เคยซื้อแบบนี้ก็จะรู้เนาะ ใช่เป็นแผ่นสติกเกอร์มาให้นะคะเราไม่รู้ว่ามันให้ติดอะไรแล้วก็เอามาติดฝานี้ค่ะ มีทั้งหมดสองตัวนะคะ ชึบเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครหลักนะ นี่มีตัวนี้ หน้าแบบโอ้โหเลิศหญิงมาก แล้วก็ตัวนี้มันแบบเออลันลาจ้า ยกขาอยู่ด้วย นี่ค่ะ ก็มารีวิวนะคะ หลับแล้ว ค่ะ ก็ ใครสะสมโพนี่แล้วก็มีกี่ตัวมาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะคะ เสียงค้าไม่ออกแค่เสียงแหบมาก โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากเอา โพนี่มาให้เล่นมาให้อะไรอย่างนี้ คอมเมนต์ใต้คลิป บ๊ายบายค่ะ